เป็นบรรยากาศยามค่ำที่รีสอร์ทพวกเรามาพักในอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะคะ นี่ค่ะฮักชีแกรน เดี๋ยวพระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าไปแล้วส่วนพวกเรานี่ค่ะดูมากินอาหารอิ่มหนำสำราญมาในธีมสีชมพูเข้มค่ะ <laughs> นู่นค่ะเห็นไหมคะ เวทีอยู่ด้านโน้นนะคะไปเดี๋ยวไปดูอาหารการกินว่าเป็นยังไงนะคะการกินที่เขาจัดเตรียมกันไว้นะคะ มีข้าวสวยมีผัดผักใส่กุ้ง อันนี้อะไรเนาะนี่ นะคะ ดูอาหารการกินเยอะแยะ ทางโน้นก็เป็นเวทีเป็น เครื่องเสียงนะคะ ด้านนี้
เอาผู้หญิงมาแล้วจะถ่ายรูปให้ เขา ออก มาแล้วเป็นผู้กอง ถือสายลมลงเป็นลาว จากบ่เป็นลมหนาวหรือลมหยังน้อแม่ป่า มาคือบา ดอกพัดแห้ง มักอายหลายอีหลี มักอายหลายอีหลี เหมือนดังลีลาวดี ถวายชีวิตแด่เรวตาถวายชีวิตแด่เรวตา รักหมดใจ บูชา รักหมดใจ ลำบากตรากตรำเพียงใด ขออยู่เคียงกายกับอายบ่ห่างขออยู่เคียงกายกับอายบ่ห่าง อายนั้นเพิ่นฟังน้องหางชาย ใดๆเป็นคู่เคียงสองน้องก็ยังวางใจต่อใช้หมายมัน ผันใจสู่ปีนภูผาแดงปีนกำแพงสันฟ้าบ่มีญาติสิ่งใด ขอแต่ได้เคียงพี่เป็นพ่อแม่นสิรอพันปีน้องบ่มียอมแพ้ อายหลายอีหลี มักอายหลายอีหลี อยากอยู่เป็นผู้ดูแล จนเฒ่าจนแก่บ่แปรผันใจ จนเฒ่าจนแก่ บ่แปรผันใจ ถ้าใจขออยู่เคียง ถ้าใจ ขออยู่เคียง ของคู่นอนร่วมเรียงขอแค่เพียงไอเคียงกับนางขอแค่เพียงไอเคียงกับนาง
ที่ว่าตู้สีลูกได้ไหมพี่
พ่อใหญ่อีกพ่อใหญ่อีกเจ้าจะตก
อันนี้ยางอวด
เดี๋ยว
อันนี้ยางไงตอนกระจาย ตอนกระจายยางไงมัน
ดีดี เออ
นี่แจ้ง
ดีมาก
โอ้ยสี
ยาวรูปมัน
ปาด
ยาวรูปดิบ่มีกันลงเด้อ
ใครเลือกเสื้อ เสื้อสวยมากเลย
ใครเป็น
สวยถึงบอกว่าสีนี้ถ่ายรูปสวยไง เออ
ไม่เหลืองก็สวยนะส้ม
ใช่เขียวก็ขึ้นเวลาถ่ายรูปน่ะ
ยาวรูปที่บ่มีฉันลงเด้อ
ฟัง เอ้าเขายังไม่เลิกนี่ ไม่อยู่ออยทุกวันนี้ไม่อยู่เลย
ขอบคุณเพื่อนห้อง 16 นะครับ ผู้ที่ตามก็หอนมาหอม
จากกันก็เพียง1 ปีแต่มาบัดนี้น้องลืมสัญญา มองดูฟ้าเห็นแต่เมฆาบังไอ้แทบยังบ่อยู่สู้ไอ้สู้ทางบ้านสั่งมาต้มหลอกกัน วันที่ไอ้ตั้งต่อมาดนบาดประวนมาถึงสั่งมามานอเจ้า เสียงแคนเป่า เขาแห่เสียงเข้าพรรษา แววดังมา เหมือนเสียงสั่งจากสาวอุบล เขาบอกว่าเขาลืมเราแล้ว ลืมแล้วกับนางคนจน ทีนี้พวกที่มองมนสาวเมืองอุบลน้องไม่ ตา เมื่อมองน้ำมูลไหล หลัง ไหล มาวังวัง ก็อยากหลังคืนมา น้องก็คงเหมือนกัน ใจเจ้านั้นดังสายทารา รักเรา พันเข้าพรรษา เดี๋ยวนี้มาเป็นอดีตแล้วเอ่ยใจคนเอ่ยผู้สาวเมืองบัวบานบ้านพี่น้องจำคือเจ้าตัวอยู่ต่อคำเว้าต่อกัน จากมือนั้นจนมาฮอดมือนี้มันว่าเปลี่ยนแปรไป บัดว่าใจของนาง สั่งมาโอ้ยลืมอาย ไปเจรพันธ์
ไปเมื่อไรของเราของ16กวนก็มู
อย่าเพิ่งน้อยใจ เป็นยังไงพี่ก็เป็นเมียเจ้าเป็นยังไงพี่ก็เป็นเมียเจ้าบ่เคยปาเคยปล่อยอดใจคอยคอยลาพี่บางนางน้องแง่เงาใจและเจ้ากูไปเที่ยวสองคนกันมาดันผลกับบ่มีรอยลาวยอมเสียสาวให้ไม่แค่ใคร ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าพี่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแมวชื่นชมแล้วรถรักไม่จางบางคืนนอนละหัวใจซบเซา
สุดยอดเพื่อนสุดยอด
คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูก ลึกซึ้งในความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ บางขึ้นเพ้อละเพ้อไปไรเราบางขึ้นเพ้อละเพ้อไปไรเราละเมื่อเอิ่นชื่อเจ้าจนเมียอายเมื่อถามว่าอาจห้ามใจพี่เศร้าคิดที่ว่าเฮาทำผิดแต่ก็ลืมบ่มีใด
เอาเท่าเอา
วันใดถ้าโอกาสมี พี่จะรีบไปทันใด จะไปกอดหอมน้องให้ชื่นใจตำแหน่งอะไรก็เมียพี่เหมือนกัน ความสัมพันธ์ สองเราอย่ากลัว ใครว่าชั่วก็ช่างเขาชาวบ้าน รอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมานยังต้องการตาหวานอย่าน้อยใจ เป็นจังไดพี่ก็เป็นอายเป็นจังไดที่ว่าเป็นเมียอายบ่ไหวว่างหมาปล่อยอดทนเด้อผู้น้อยใจแน่นอนพี่ก็รอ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 พี่ก็รอจะจอดไว้โรงพยาบาล คิดถึงตาหวาน ทุกแรงเศร้า
สุดยอดเพื่อนสุดยอดเสียงใหญ่
เพลงนี้คือสิมอบให้พ่อใหญ่พ่อยเนาะ พ่อใหญ่กล้วย พญายซ่านคือสิบ่มีน้ำหมูดอกที่พญายซ่าน ขอลำวงสักสองรอบนะครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
มาเถอะแม่
ตามน้อง
มารำวง
มองแม่
จับคู่นะครับจับคู่กันเลยนะครับ
มาแม่หมูไปทอดนะอยู่ใต้ของ
พวกคอนผู้ชายอยู่ไหนเนี่ย
ฝนตก สุยสุยตัวพี่ลุยน้ำตา เปียกฝน ร่วงมาที่อุตสายืนคอย ลม วิววิวน้ำเป็นคิวเป็นรอยใจพี่ลอย
บ่เห็นมือนึงผิดปกติ
โอ้ ละเน
อ้อมแม่อ้อมแม่
สวยงามครับสวยงาม ใจน้องว่าใจ ดุจดังไฟเผาพี่แรงเท่าแรงแสงเรา ไม่เท่าตัวพี่ แรงใจ
เป็นแถวเลยนะครับเป็นแถวเลยครับ นั่งเป็นแถวเลยนะครับมั่ว
ใจใจแรง แมงมี มาไล่ได้สมใจ สิ้นแรง เอ่ยโอ้
ซ่อนนั่งนั่งมือจะพบผู้ขวานงามเนาะ
ฝนโปรยเป็นสายดินละลายเป็นลม
สุดยอดครับพี่น้อง16นะครับ
เอารักผม อก
เต็มที่เลยนะครับ
ไฟ
ท่านผู้ติดตามท่านแม่บ้านควานงามหลายอ่อนซ้อน
แดดส่อง
แม่ไปบ้านก็อย่าจมไปหัวอะไรเด้อแม่โอ้ย
มองหาใบ ไม่เห็นโล
แม่บอกพ่อแม่บอกแม่บ้าน บอกแม่แม่ละ
ไปเถอะนะแม่ไปเที่ยวตามใจของเจ้า ที่นี้คอยเป็นเรา
ครับนะฮะแม่
เฝ้า คอยมอง
ยอดแม่ยอดแม่แม่ยอดแม่บ่ถือสมมือสาดอก
เห็นยาเขียวเขียวพี่เดิน
ได้ถือคู่ละเจ้ถือคู่เจ้าของแต่
ตามเที่ยว
คักเนาะ
เอาเลยแม่เอาเลย
คุณน่ะ
พ่อก็ได้
โอ้ถือคู่คักถือคู่คัก
ครับ
เอ๊
สองฝั่งฟ้าเพื่อนตาพี่ให้เหมือนใจ
อันซ่อนพวกแม่เนาะ
พี่ รอโอละนอนวลเอ่ย
อ่อนซ่อนหลายอ่อนซ่อนหลายพวกแม่ก็ฟ้อนงามงาม เอ้ยอ่อนซ่อนนะแม่อูละมุนเอ้ย เจอ เจอ เจออ่อนซ่อนอ่อนซ่อน เอ้ยสลับพูดได้แม่เอ้ยอย่าจะพูดของเก่าหลาย
คนกดไลค์ประมาณ 50,000 คน
พี่ก็ปองวันคืนใดและไม่เห็นหน้าน้องพี่คอยจ้อง ดาวเดือนแทนนั่นลานานวลงามเจ้าตางามเจ้าเอ๋ยเจ้างามตา
ผู้อ่อยว่าเคยฟ้อนอย่าเกียกับฟ้อนแม่ข่อยรักอัดคลิปไปเลยเนี่ยอัดคลิปไปเลยเนี่ย แม่
น้อง มานานโอแม่ตาหวานฉ่ำชื่นกลางวัน กลางคืนพี่เฝ้าโศกา จำจากการได้ยากจากหาจะได้เจอเฝ้าคิดถึงเธอใจพันเพ้อและอาวรณ์โอ้แม่นางวอนทำให้เราบอนเศร้าหมองตัวพี่รักน้องหมายปองเจ้าเดียวไม่แลเลี้ยวมาเจอ พี่เฝ้าคอยเจ้า แค่เงาพี่ก็ปองวันคืนใดและไม่เห็นหน้าน้องพี่คอยจ้องดาวเดือนแม่ นั่นละนานวล
สวยค่ะ สวยค่ะ
สาวงามตาเจ้าเอ๋ยสาวตางามเจ้าเอ๋
อู้
ย
หัวใจรับเอาไว้ใช่พอ
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ โชคดีโชคดีสุขเกษมแปรปีขอให้รวยขอให้รวยขอ
ป้าของฝากแหมโพดเนาะ
ลมละยมรักดักดาน โอ้แม่เอวบางสำรวยสำอางเชอ่อน หนุ่มมือบอนวิงวอนอ่อนอ้อนปากหวานเจ้าเป็นหุ่นเหินน้องก็คง
สายลมเดือนตุลาออกพรรษาพัดมาถึงปีหัวใจสาวนาคนหนึ่งเขาคิดถึงคนหาคนไกล ลมพัดแห้งเตือนไปหอดหัวใจ ผู้เฒ่าเพิ่นเคยบอกไว้ลม มาสายลมสา สายอย่างน้อ สายลมที่นี่ กระแสลมพัดมา
แม่จ๋าแม่ ไปมันสาวให้ลูกที หัวใจดวงนี้
และนี่ก็คือบรรยากาศของค่ำคืนที่สนุกสนานและมีความสุขของพวกเราในการมาพบปะกันคราวนี้นะคะ เราจะงดการใช้เสียงประมาณ 4 ทุ่ม หลังจากนั้นพวกเราก็จะนั่งคุยกันสักพักหนึ่ง แล้วก็จะแยกย้ายกันเข้านอนนะคะ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปค่ะว่าเมื่อพวกเราตื่นเช้าขึ้นมา แล้วก็ถึงเวลาที่จะกล่าวลากันเนี่ย จะเป็นบรรยากาศยังไงบ้าง รอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ